ที่นี่หนูมาแล้ว2ครั้ง ที่นี่ก็คือตำตำตะลัมตำตะลัมตะลัมชลธารวิวค่ะอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะคะ ดอยอินทนนท์เป็นดอยที่สูงมากๆเลยค่ะ ที่นี่จึงหนาวตลอดทั้งปี ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวอุ่นๆ และผ้าห่มหนาๆ เพราะว่าที่นี่หนาวมากๆแบบจริงๆ น้ำก็ใสไหลเย็นเย็นมากๆเลยค่ะ พี่ๆได้ยินเสียงลำธารกันบ้างไหม หนูเคยลงมาแล้วค่ะ น้ำเย็นเจี๊ยบมากเลยค่ะ ตอนนี้เต็นท์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่านอนที่สุดในโลกเลย แถมคนก็น้อยด้วย มีลำธารเล็กๆด้วยค่ะหนูได้เล่นน้ำเต็มที่เลยค่ะ ครอบครัวของหนูชอบวิวแบบธรรมชาติค่ะ เรามักจะหาที่กางเต็นท์ที่เป็นแบบธรรมชาติแบบนี้เลย เพราะมันร่มรื่นดีค่ะ ไม่ต้องเปิดแอร์ก็เย็นสบายมากๆเลย ฟังเสียงลำธารแทนการดูมือถือและ iPad เพราะว่าแต่ละน้ำตะละเราจะได้ไม่ต้องเสียสายตา อ๋อ หนูรู้แล้ว ถ้าหนูมาที่นี่ครั้งที่3หนูก็จะเอาสมุดวาดเขียนกับสีน้ำมาวาดรูปวิวด้วยค่ะ ตรงนี้เลยคือจุดวาดรูปของหนู หนูจะตั้งใจทำมันอย่างดีเลย ตอนนี้เข้าฤดูร้อนแล้ว น่าเสียดายจัง ที่เราต้องหยุดพักการกางเต็นท์แล้ว พ่อหนูบอกว่าการกางเต็นท์ในฤดูร้อนมันร้อนเกินไป จะต้องเป็นหน้าหนาวอากาศถึงจะดี และในท้ายคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามนั่นเอง ให้ทางช่องหนูด้วยนะคะ หนูมีรูปสวยๆมาฝากพี่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย